ซิกแพคอะสร้างได้ในครัว ไม่ใช่ในยิมนะคะ ซิทอัพแทบตาย เอ๊ะทำไมไม่มีซิกแพคสักที ก็ต้องควบคุมอาหารด้วยค่ะ อร่อยดูดีได้สไตล์กะละแม เพราะฉะนั้นนะคะเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้ชื่อว่า Clean and Lean French Toast ค่ะ ทำกันเลย ขนมปังชุบไข่สไตล์ clean clean ส่วนผสมก็มีดังนี้ค่ะ เริ่มจากเราก็ต้องมีขนมปัง ใช้ขนมปังโฮลวีตหรือ whole grain นะคะคุณ อ่ะ เราใช้นมนะคะ นมอัลมอนด์ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะคุณก็ใช้ตอกไข่ คน แล้วก็ใส่เกลือพริกไทยใช้ดิดดิดบริงบริงเอา แล้วเราก็เอาขนมปังอะลงไปแช่เลย เดี๋ยวมันก็จะดูดขึ้นมา แล้วก็เราก็เอาไปจี่บนกระทะ ไม่ต้องใช้น้ำมันอะไรใดๆเลยก็ได้ ใส่นางลงไป ติ้งแนว เรียบร้อยอะ อ่ะ เพราะฉะนั้นพอได้มาอย่างนี้แล้วชิบื้อเราก็ทาโยเกิร์ตลงไป แล้วเสร็จแล้วคราวนี้เราก็วางผลไม้ลงไป วันนี้เราจะใช้ส้มใช่ป่ะ เธอก็เลือกผลไม้ที่มันแบบว่ามีสีแบบ variety นิดนึง ให้มันแบบเยอะแยะเข้าไว้แล้วมันก็จะได้ดูแบบอ๋อ หลอกลูกหลานมากินได้อะไรอย่างนี้ มันก็ดูสวยงาม พอได้แผ่นปุ๊บ เธอก็เอาไปประกบมันป้า โอ้คนติดหวานก็ให้น้ำผึ้งนิดนึง เสร็จและพูดเลย แค่นี้ล่ะค่ะ ง่ายและก็อร่อยด้วย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เมนูเช้านี้ Clean and Lean French Toast กับ Ovaltine Soy น้ำเต้าหู้ผงอุ่นๆ ชิมก่อนเลยนะ เข้มข้น อร่อย กินด้วยกันสิ